ชายผู้นี้มีวิทยายุทธแข็งแกร่งเกินไป จนไม่อาจหาคู่ต่อสู้ได้ จึงแกล้งทำเป็นบ้าเป็นบออยู่ในภูเขาทุกวัน เขาคิดว่าจะไม่มีใครค้นพบความลับของเขา แต่ใครจะคาดคิดว่าในเวลานั้น องค์หญิงใหญ่ที่หนีการแต่งงานผ่านมา กลับมองออกในพริบตาว่าชายหนุ่มไม่ใช่คนธรรมดา นางจึงพาเขากลับไป ให้เป็นเขยแต่งเข้าบ้าน ทั้งสองยังมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน หลังแต่งงานตอนกลางวันชายผู้นี้แกว่งชิงช้าอยู่ใต้สะพาน เพื่อให้คนในราชวงศ์หัวเราะสนุก พอตกกลางคืนเขากลับแอบฝึกวิชาเทพขั้นสูงอยู่ในลานหลังบ้าน เขาคิดว่าจะไม่มีใครพบความลับของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งฮ่องเต้ไม่อาจทนความขี้ขลาดของชายผู้นี้ได้อีก จึงตัดสินใจส่งองค์หญิงไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีกับต่างแคว้น เพื่อจะได้อยู่กับภรรยาตลอดไป ชายผู้นี้จึงตัดสินใจว่าในการประลองวันพรุ่งนี้ จะเปิดเผยพลังที่แท้จริงของตน
ตามใจใครจะประลอง
ช้าก่อน
วิชาดาบขององค์ชายทั้งสองยังขาดฝีมือไปหน่อย เหตุใดองค์ชายรองไม่ขึ้นไปเล่า
แค่พวกเขา คู่ควรให้พี่รองลงมือนะ ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว มาพร้อมกันเถอะ
เยี่ยม
เยี่ยม วิชาดาบของพี่สามเรียนจากพี่รองโดยตรงแค่นางก็เก่งถึงเพียงนี้ฝีมือของพี่รองจะน่าเกรงขามเพียงใดนั่นนะสิ
น้องหญิงพูดไม่ผิดเลย ในวังแห่งนี้มียอดฝีมือมากมายจริง
ๆสมกับเป็นลูกสาวของข้าวิชาดาบดุดันก้าวหน้าไปมากทีเดียว
พี่หญิงใหญ่ ตาท่านแล้ว อ๋อไม่ใช่สิข้าลืมไป ท่านมีสัมพันธ์กับไพร่นอกวังพรสวรรค์หายไปหมดไม่สู้ให้สามีท่านมาสู้พร้อมกัน
พี่หญิงสามพูดเล่นแล้วสามีของพี่หญิงใหญ่เป็นแค่ชาวนาธรรมดาจะไปรู้วิชาดาบได้อย่างไร
เขาเป็นแค่คนธรรมดาการประลองไม่เกี่ยวกับเขาข้าจะสู้กับเจ้าเอง
ไม่ได้ แม้วิชาดาบข้าจะไม่เก่งแต่มิอาจให้น้องหญิงต้องลำบาก
อาจารย์ข้าไปเอง
น้องหกดูพวกองค์ชายอย่างเราสิด้านฝีมือเจ้ารั้งท้ายด้านความขยันเจ้าก็อยู่ท้ายแถวงานประลองทุกปีเจ้าก็อยู่ท้ายสุดเจ้ากล้าไปท้าทายพี่หญิงสามได้อย่างไรโอ้ยน่าขันจริง
พี่หญิงสาม เก่งมากหรือไงฮะ
ใครๆก็รู้ว่าวิชาดาบของพี่หญิงสามพี่รองเป็นคนสอนพี่รองน่ะบรรลุแก่นแท้ดาบเทพวิชาดาบไร้เทียมทานคนไร้ประโยชน์อย่างเจ้าจะเทียบได้หรือนั่นน่ะสิ
องค์ชายรองอะไรกันน้าข้าได้รับการชี้แนะจากพ่อข้า แค่ดาบเดียว ก็ทำให้องค์หญิงสามร้องไห้คร่ำครวญได้
พอแล้วพอแล้วอย่าพูดให้เกินจริงนะ
แค่ไพร่จากนอกวัง ยังจะมาเทียบกับพี่รองอีกหรือ ใส่หัวไป ไปเจอกับอาจารย์ไร้ค่าของเจ้าเลย
เฟิงจินระวัง
จุดศูนย์ถ่วงต่ำแรงเอวไปที่ไหล่ไหล่เชื่อมกับแขน ปล่อยแขนไร้พลัง ข้อมือว่างเปล่า ดาบกดหนักแน่วแน่ สุดยอดไร้เทียมทาน
เฮ้ย โอ้โห
วิชาดาบนี่มัน ทำได้ดีเฟิงจินเท่สุดๆเลย
ท่านนะเท่สุดๆเลย
แค่ดาบเดียวก็แก้ดาบจันเซี่ยวของอูโยได้เฟิงจินมีฝีมือตั้งแต่เมื่อไหร่กัน วิชาดาบอูโยข้าเป็นคนสอนนานเฟิงจินจะชนะนางได้ต้องมียอดฝีมือชี้แน่แน่
ข้าแค่เรียนรู้วิชาดาบเพียงเล็กน้อยของอาจารย์เท่านั้นเอง ถ้าเขาลงมือเอง ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ไม่มีใครรอดหรอก
วิชาดาบเฟิงจินพัฒนาเร็วเช่นนี้ หรือว่าอูจิวเป็นคนนั้นจริง
ข้าทำร้ายข้าเหรอ
เจ้าทำให้พี่หญิงใหญ่เสียพรสวรรค์อวดดีมาตั้งหลายปีแล้ววันนี้ข้าจะคิดบัญชีกับเจ้า เฮ้ย
องค์ชายรองลงมือแล้ว
ดาบนี้มีพลังมากแค่ไหน ข้าลองดูก็จะรู้เอง
ๆหนานมู่เฉินเป็นอัจฉริยะหายากในรอบ100 ปีพรสวรรค์และฝีมือล้วนสูงกว่าพวกเราอย่างมากถึงเฟิงจินจะก้าวหน้าไปมากแต่ถ้าประลองกับเขาเกรงว่าจะรอดได้ยาก
อยากฝึกดาบก็ต้องพยายามใช้เวลาฝึกฝน
ท่าน
แค่ฝีมือของเจ้าที่ฝึกหัดฉาบฉวย2-3 วัน พลังดาบที่ข้าฝึกฝนมา12 ปีเจ้าจะรับมือมันไหวเหรอ
เฟิงจิน เฟิงจิน
นี่มันอะไร
แค่ดาบเดียวเอง แต่นี่มันคือพลังที่แท้จริงของพี่รองงั้นหรือ
ดีมากกระบวนดาบของเฉินเอ๋อคล้ายกับดาบเอกแห่งพิภพตอนยังหนุ่มเลยนะสมที่เป็นอัจฉริยะด้านวิชาดาบของตาโจในรอบ100 ปี
เห็นแล้วใช่ไหมล่ะนี่คือความแตกต่างระหว่างพี่รองกับพวกเศษสวะ
พี่หญิง ข้าช่างไร้ประโยชน์ อาจารย์ต้องฝากท่านแล้ว
ฮะข้า ฝีมือของมู่เฉินเหนือกว่าองค์ชายทุกคนแล้วข้าขอประกาศว่าการประลองในครั้งนี้องค์ชายรองเป็นผู้ชนะเอาราชโองการของข้ามา
หากพี่รองได้ราชโองการได้อักษรแล้วท่านกับลูกนอกคอกนั่นไม่มีวันลุกขึ้นมาได้อีก
ช้าก่อน ข้าจะสู้เอง
น้องหญิงเจ้าไปไม่ได้นะ ข้าไปเอง
ท่านพ่อ
อูจิ๋วข้ารู้ใจเจ้าแล้วแต่ว่าในต้าโจไม่มีผู้ใดสู้หนานมู่เฉินได้ เจ้าพาฉวนเช่อออกจากวังไปข้าจะถ่วงเวลาเอง
ท่านแม่
ข้าจะสู้เอง
จะตายอยู่รำรอยังจะปกป้องคนรักไร้ประโยชน์ของท่านอีก
นี่เจ้าเด็กน้อยเจ้าไม่ได้บอกหรือว่าพ่อเจ้าเป็นทายาทดาบเอกแม่เจ้าจะถูกตีตายอยู่รอมร่อพ่อเจ้ายังหลบซ่อนเป็นไอ้ขี้ขลาดอยู่เลย
ท่านพ่อท่านแม่ข้ากำลังถูกรังแกรีบขึ้นไปช่วยนางเร็วสิ
อย่าเข้ามานะ พาเสวียนเช่อไปไปซะ
ดื้อรั้นไร้ทางแก้นับแต่เจ้าเลือกที่จะตกต่ำมอบตัวให้สามัญชน ท่านก็ไม่คู่ควรเป็นนักดาบอีกต่อไป
ไอ้ลูกชู้เจ้ากับพ่อได้ประโยชน์จงเบิกตาดูเอาไว้ดูแม่ของเจ้าพ่ายแพ้ราบคาบใต้คมดาบของพี่รองอย่างไร
เอาเสีย นี่
อูจิ๋ว
นี่คือ ดาบเอก แห่งพิภพ ย่า ย่า